สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ Paa Muakdang จะพาเก็บสตรอเบอรี่ค่ะ ซื้อต้นกล้าสตรอเบอรี่เล็กๆมาจาก Bunnings นะคะเพื่อนๆ แล้วก็มาเหน็บเหน็บทิ้งไว้ ปรากฏว่าเขาออกลูกน่ากินน่าอร่อยมากเลยค่ะ Paa Muakdang ก็ไม่ได้ดูแลอะไรมากหรอกค่ะเพื่อนๆ บางต้นก็เหี่ยวตายไปก็มี เพราะว่ารดน้ำบ้างไม่รดน้ำบ้าง บางทีก็ลืมไปเลยไม่ได้ดูแลอะไรเลยค่ะ แต่ว่าสตรอเบอรี่เนี่ยเขาปลูกง่ายมาก แล้วก็ออกลูกเยอะค่ะเพื่อนๆ Paa Muakdang ปลูกไว้มีอยู่2-3กระถางค่ะ ออกลูกทุกกระถางเลย เดี๋ยวเราไปเก็บกันต่อค่ะ จริงๆก็ปลูกเล่นๆค่ะเพื่อนๆ เห็นดอกเขาสวยดี เราก็ปลูกไว้เป็นไม้ประดับ ไม่คิดว่าเขาจะออกลูกแบบนี้ค่ะ ลูกดกด้วย เขาออกมาหลายรุ่นแล้ว แต่ว่า Paa Muakdang ไม่มีเวลาเก็บ พอเราไม่เก็บเขาก็จะเหี่ยวฝ่อแล้วก็แห้งไปค่ะ แล้วเขาก็ออกมาใหม่อีกค่ะเพื่อนๆ รอบนี้ก็เลยต้องเก็บให้ได้ แล้วก็จะลองชิมดูว่าหวานไหม ถ้าเกิดหวานดีอร่อย ก็จะได้ดูแลเขาแล้วก็อาจจะหามาปลูกเพิ่มค่ะเพื่อนๆ ออสเตรเลียเนี่ยก็แปลกนะคะทุกคน ฤดูหนาวอะไรที่เราปลูกไว้ตายเรียบเลยค่ะ ของ Paa Muakdang ปลูกอะไรไว้ตายหมดเลย แต่พอหมดฤดูหนาว พอย่างเข้าสปริง ไอ้ที่เขาเคยตายเคยโดนหิมะโดนน้ำแข็งตาย เขาก็งอกขึ้นมาใหม่ค่ะ เหมือนกับสตรอเบอรี่เหมือนกัน มีอีกกระถางหนึ่งค่ะเนี่ยกระถางเนี้ย Paa Muakdang ปลูกไว้ตั้งแต่ตอนที่ซื้อบ้านใหม่ๆ ซื้อบ้านแล้วเรายังไม่ได้มาอยู่ แต่ก็ เอาเบี้ยสตรอเบอรี่เล็กๆเนี่ยค่ะ เอาต้นสตรอเบอรี่เล็กๆเนี่ยมาแหมะแหมะแหมะไว้ แล้วก็ไม่ได้ดูแลอะไรเลย เพราะว่าตอนนั้นเรายังไม่ได้ย้ายบ้านมาอยู่ แล้วฤดูหนาวมาเห็นนะ เขาตายหมดเลย แต่พอช่วงสปริงเขาก็งอกขึ้นมาค่ะเพื่อนๆ ก็มาช่วงนี้ Paa Muakdang ก็ย้ายมาอยู่เรียบร้อยแล้ว เราก็เลยรดน้ำรดอะไรนิดหน่อย ปรากฏว่าออกลูกดกค่ะเพื่อนๆเนี่ยค่ะกำลังเด็ดอยู่เดี๋ยวเนี่ยพวงนี้เหี่ยวหมดเลย คือเหี่ยวไปหลายพวงค่ะ คือไม่ได้เหี่ยวนะ คือเขาแห้ง เหมือนกับเขาออกลูกมาระยะหนึ่งแล้ว พอเราไม่เด็ดไม่เก็บเกี่ยวมากินเนี่ย เขาก็จะแห้งจะฝ่อไปแบบนี้เลยค่ะ เสียดายมากตอนนั้น Paa Muakdang ไม่ได้ใส่ใจ ทีนี้ก็ต้องสนใจเก็บแล้วค่ะ จะเก็บกินดูว่าอร่อยไหม ถ้าอร่อยจะได้ดูแลเขาต่อแล้วก็จะหามาปลูกเพิ่มด้วยค่ะ เพิ่งจะรู้ว่าสตรอเบอรี่มันปลูกง่ายอย่างนี้นี่เองค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะปลูกไว้เยอะๆ สตรอเบอรี่ที่ออสเตรเลียมีหลายพันธุ์นะคะ เพราะว่าบางต้นที่ Paa Muakdang ปลูกเนี่ยเขาก็ออกดอกเป็นสีชมพู บางต้นก็ออกดอกเป็นสีขาว แล้วก็มีออกดอกเป็นสีม่วงๆด้วยค่ะ แต่ว่าปลูกรวมๆกันแล้วตอนนี้ก็แยกไม่ค่อยออกค่ะ แต่ว่าลูกที่ออกมาก็ลูกเหมือนกันเลย <laughs> แต่สีดอกแตกต่างค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยว Paa Muakdang จะเอาไปล้างค่ะ ไปล้างให้สะอาดแล้วก็จะชิมเลย จะทานเลยวันนี้ เพราะว่ามัน Paa Muakdang เป็นคนขี้ลืมค่ะเพื่อนๆ บางทีเก็บอันนั้นเก็บอันนี้มาแล้วก็วางทิ้งไว้ แล้วก็ไปทำอย่างอื่น แล้วก็ลืมไปเลย มานึกได้อีกทีก็เน่าไปบ้าง เสียไปบ้าง เหี่ยวไปบ้างค่ะ วันนี้ไม่ได้ ต้องชิมเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวชิมด้วยกันนะคะ มาค่ะ มาชิมสตรอเบอรี่กันค่ะทุกคน เอาลูกแรกเลย ลูกใหญ่ๆ ลูกนี้ หูใหญ่มาก ต้องอ้าปากกว้างๆ มันหวานมาก อันนี้คือล้างสะอาดแล้วนะคะ พอเก็บมา Paa Muakdang ก็ไปล้างอย่างสะอาดเรียบร้อยค่ะ แล้วก็มากินสตรอเบอรี่ที่ตัวเองปลูกค่ะเพื่อนๆ หยุดไม่ได้ ต้องเอาลูกต่อไป ไม่ได้จิ้มเกลือเลย มันหวาน อร่อย ดูพวกลูกเล็กๆนี่สิ จริงๆตอนแรกมันก็ลูกใหญ่ แต่ว่ามันสุกแล้ว เราไม่ได้ไปเก็บ มันก็จะเหี่ยวลง แห้งลง แห้งลงค่ะ อันนี้จวนจะแห้งแล้ว <laughs> หวานอร่อยมากเลยค่ะทุกคน มันยังมีเหลือลูกเขียวๆอีกเยอะ เดี๋ยวอีกสัก 2-3 วันเราไปเก็บกันใหม่ค่ะ ก็ขอบคุณมากๆค่ะทุกคน เจอกับ Paa Muakdang in Australia ในคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะทุกคน บ๊ายบาย